แพทณปภาดูแลไม่ห่าง กระเตงลูกเยี่ยมเบนซ์ที่โรงพยาบาลค่ะ ก่อนหน้านี้เบนซ์เรซซิ่งได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเป็นภาพของตัวเองขณะนั่งอยู่บนรถเข็นวีลแชร์ พร้อมกับใส่เผือกที่คอค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนั้นเกิดประสบอุบัติเหตุรถล้ม ระหว่างที่ฝึกซ้อมก่อนจะลงแข่งนั่นเอง งานนี้ทำเอาแฟนๆที่ได้เห็นก็อดเป็นห่วงไม่ได้ค่ะ พร้อมกับเข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ทั้งให้กำลังใจกันเพียบโดยในอินสตาแกรมของหนุ่มเบนซ์เองก่อนหน้านี้ได้มีการโพสต์ภาพขณะที่วิดีโอคอลคุยกับลูกชายอย่างน้องเรซซิ่ง ล่าสุดนี้ได้มีการเผยภาพออกมาอีกครั้งหนึ่งละค่ะ เมื่อคุณแม่แพทณปภาเขาได้พาน้องเรซซิ่งไปเยี่ยมคุณพ่อที่โรงพยาบาล ทั้งนี้ในภาพยังจะเห็นว่าแม่แพทกำลังป้อนข้าวอดีตสามีอยู่อีกด้วย งานนี้ทำเอาแฟนๆอดที่จะยิ้มตามโมเมนต์น่ารักของทั้งสามคนนี้ไม่ได้เลยละค่ะ